สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ดันด้นมาอีกเช่นเคย นะครับผมก็มาเจอ เซียนนกเขาใหญ่ นะครับวันนี้ก็ท่านกำลัง ซ่อมพะเนียดอยู่เลยนะครับผม ก็ถือว่าโชคดีครับดวงดีครับวันนี้นะครับได้มาเจอ เซียนนะครับเดี๋ยวจะลองไปขอความรู้ท่านนะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับนี่ครับดูครับนกครับ อุ้ยนกเยอะนกเยอะครับ นะ ดูครับเต็มเลยครับประมาณ10 กว่าได้นะครับผม10 กว่าตัวนะไม่ต่ำกว่า15นะครับนก
30 พอดี30 พอดี
ฮะ โอ้ครับเอาเดี๋ยวไปทักทายคุณพ่อก่อนคุณพ่อสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับคุณพ่อชื่อคุณพ่อ
วัฒนาจ่าสมศรี
โอ้วัฒนาชื่อเล่นเอาชื่อเล่นพ่อชื่อ
ชื่อวัด
โอ้คุณพ่อวัดนะครับผมเท่าไหร่แล้วพ่อนก กี่ตัวนะครับ
แต่อยู่ในตุ่ม30อยู่ในคอกอีกต่างหาก
โอ้อยู่ในกรงไอ้นั่นต่างหากใช่ไหมครับกรงรวมใช่ไหมครับขังรวม
<laughs> กองรวมอีก
โอ้ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับพ่อนี่
เห็ดทำซ่อมพะเนียด
โอ้ซ่อมพะเนียดครับเนาะ โอ้ เอามาตรงคอนใช่ไหมพ่อเอามาตรงนี้เนาะ มีกี่อันพ่อพะเนียดของพ่อครับ
มี5หลัง
โอ้มี5 อันเลย ครับส่วนมากนกที่พ่อเล่นนี่คือเป็นนกป่าหรือนกเพาะหรือยังไงครับ
นกป่าไม่นกเพาะไม่เล่น
นกเพาะไม่เล่น ความรู้สึกนกป่ากับนกเพาะมันเป็นยังไงพ่อมันต่างกันไหมหรือยังไงครับตามความคิดของพ่อ
มันเล่นดีกว่ากัน
โอ้ ครับมัน
นกเพาะมันจะเล่นไม่ค่อยมันค่อยเล่นไม่ค่อยเป็น
เป็นยังไงครับเล่นไม่ค่อยเป็นนี่หมายถึงว่า
คือมันจะจัดเกิน
โอ้มันจัดเกินมันดูเกิน
มันดุเกิน
นกป่าไม่ทัน
นกป่าไม่ทันมันก็ยอมมันก็หนู้
โอ ครับผมแต่นกป่าเนี่ยก็คือมันจะ
ยอม
ไม่เร็วมากใช่ไหมครับมันจะพอดี
ครับ มันจะพอดี
ครับมันก็ อันนี้คือ เล่นนกป่าล้วนๆนะครับผม ดูครับอันนี้คอนไม้อะไรพ่อเนี่ยไม้แก่นะครับ
ไม่แก่
เป็นช่างด้วยทำเองไหมครับพ่อเนี่ยหรือว่ายังไงครับนี่
ครับทำเอง
โอ้ครับนี่สุดยอดครับ เซียนรุ่นเก่าก็อย่างนี้นะครับ ครับ ดูครับโอ้ยนกขันนึกว่าอยู่ในป่าครับตอนนี้ ครับ อยู่บน กรงนี่30ใช่ไหมครับ
ครับ
<laughs> เอา แต่งซ่อมอะไรยังไงเนาะเนี่ย ใบไม้ก็เป็นใบไม้แบบ ใบไม้พลาสติกเนาะพ่อเนาะ ครับ
ของปลอม
ของปลอม มันต่างกันมากไหมครับนกป่าจะกลัวไหมหรือยังไงครับมันมีส่วนไหมครับของปลอมกับของจริงนี่
ก็กลัวอยู่แต่เราขี้เกียจแซมบ่อย
โอ้ แต่นกป่ามีส่วนกลัวอยู่ใช่ไหมครับ
<laughs> ส่วนกลัวอยู่
ครับแต่พ่อขี้เกียจหาใบไม้ <laughs> เอาง่ายๆเลย
มันเปลี่ยนบ่อย
เอามันเปลี่ยนบ่อยครับอันนี้ครั้งเดียวเลยจบเลยเป็นปีเลยใช่ไหมครับ
<laughs> ดีเลย
<laughs> ครับอันนี้ปีนหรือว่าใช้ไม้เศร้าครับผม
ไม่ทราบไม่ทรา
พ่อ โอ้
บ
ใช้ไม้เศร้า ครับ แต่ก่อนก็ปีนใช่ไหมครับพ่อก่อนนี่ปีนเนาะ
ก่อนก็ปีนเดี๋ยวนี้ไม่ปีนแล้ว
ครับ โอ้ครับโอ้ นกต่อกี่ตัวครับนี่ทั้งหมดครับพ่อ
ต่อ10 กว่าตัว
โอ้10 กว่าตัว ครับมีสูตรเด็ดไหมครับสูตรเด็ดที่ เวลาคุณพ่อจะเลือกนกนี่ครับผมมาเป็นนกต่อนี่ มีสูตรเด็ดๆนะครับเอาสักอย่างสองอย่างก็ได้เว้ย
ก็ดูอยู่ที่ต้นไม้นั่นแหละ ดูมันทำ
โอ
เราได้แล้วค่อ้ยเอามาเลี้ยงว่ามันทำยังไง
ว่ามันขันยังไงใช่ไหมครับอืม
วิธีทำมันจะไม่ทำเหมือนกัน
ครับมันยังไงพ่อลองอธิบายให้ผมฟังหน่อยครับผม มันจะ
เวลามันเล่นมันจะมีความ
มีคารม
เนี่ยมันจะมีคารมกว่ากันบางตัวก็ไม่มีคารม
ครับ อืม ครับ
บางตัวก็มีคารม
ครับ
ก็ดูจากต้นไม้นั่นแหละว่า
พ่อชอบแบบไหนทีนี้พ่อชอบแบบไหนครับแบบ
ชอบไอ้ที่มันมีคารมเยอะๆนั่นแหละ
โอ
นก้
นกที่ไม่มีคารมนี่มันทำไมไม่ค่อยชอบครับมันหมานไหมครับหรือยังไงหรือมัน
มันก็เป็นบางตัว มันหาสาเหตุไม่ได้ที่มันจะหมานไม่หมานนี่
โอ้
บางตัว
สำหรับพ่อนี่ความคิดคือยัง ไม่รู้ว่าดูยังไงนกหมานนี่มันอยู่ที่ตัวนกใช่ไหมครับ
อยู่ที่ตัวนกเราไปต่อมันได้นะมันถือว่าหมาน
อืม ถ้าไม่ได้
บางตัวทำดีไม่หมานก็มีไม่ได้ก็มี
โอ้ สู้นกที่ไม่มีคารมใช่ไหมครับก็มีอย่างนี้นะครับหรือว่ายังไงครับ
ก็มี
อ่า
ไม่มีคารม
ไม่มีคารมหมาน
ต่อหมานก็มี
หมานก็มี
มันบอกไม่ได้ว่าตัวไหนหมานไม่หมานเราต้องไปต่อดูเอง
อืม ครับ
มันถึงจะรู้
มันถึงจะรู้ว่าตัวไหนหมานไม่หมาน
บางตัวทำดีขึ้นต้นไม้ ไม่ได้ก็มี
โอ้หมายถึงว่าจัดจ้านทุกอย่างครบใช่ไหมครับ
จัดจ้านทุกอย่างขึ้นต้นไม้ไม่ได้ก็มี
อืม
มันบอกไม่ได้ว่า
ครับ
เป็นเพราะสาเหตุอะไร
เป็นเพราะสาเหตุอะไรใช่ไหมครับทั้งๆที่คารมนี่
คารม
เด็ดทุกอย่าง
เด็ดทุกอย่างแต่ต่อไม่หมานไม่ได้ก็มี
คำว่าไม่ได้นี่มันจะ มันจะไม่ได้อยู่ตลอดเลยหรือว่ายังไงหรือนานๆได้ที
เออมันจะเป็นอย่างนั้นแหละนานๆได้ที
อ๋อ
หรือบางตัวไม่ได้เลยก็มี
บางตัวไม่ได้เลยก็มี
อืม
โอ้ครับ อันนี้คือ สูตรที่คุณพ่อดูใช่ไหมครับว่า
เออ
คือไม่ดูหรอกว่า หมานไม่หมานอยู่ที่ว่าตัวไหนได้นกตัวนั้นละหมานใช่ไหมครับ
เออ เออถ้าไปต่อได้ตัวนั้นละหมาน
<laughs> อืม
เราจะไปดูลายดูอะไรมัน ดูไม่ออกเหมือนไก่ชนแหละ
ครับอ๋อคือพ่อไม่ได้ดูลายเลยใช่ไหมครับนี่
ดูอยู่แต่มัน สังเกตไม่ได้ว่าไอ้ลายแบบนี้มันหมานลายแบบนี้มันไม่หมาน
อ๋อหมายถึงว่าลายที่เป็นลายนกหมาน
เออ
แล้วที่คุณพ่อดูลายนี่คือดูยังไงครับลายนี่
ดูว่ามันสวยไม่สวยมันเป็นทู่ตัวเมีย ดูลายดูตัวผู้ตัวเมียแค่นั้นแหละอย่าดูว่าหมานไม่หมานไม่รู้หรอก
อ๋อ เอาลายนี่ดูตัวผู้ตัวเมียได้เลยเหรอครับพ่อ
ดูได้ดูได้อยู่
ลายตรงไหนครับลายปีกลาย
ลายปีกลายปีกมันจะห่างจะถี่ต่างกัน
อ๋อเหรอครับโอ
นกตัว้เมียตัวผู้มันจะไม่เหมือนกัน
โอ้ครับมีตัวประกอบไหม ตัวเมียตัวผู้อย่างเงี้ยครับมีให้ดูไหมเผื่อ
ไม่มีไม่มีมีก็เอาใส่กรงรวม
โอ
ตัวเมีย้จะไม่ขัง
ครับ ถ้างั้นก็ดูเฉพาะตัวผู้ได้เนาะพ่อเนาะ
เออดูได้แต่ตัวผู้ตัวเมีย้ไม่ขัง
โอ ครับ อ๋อตัวเมียนี่ปล่อยไม่เอา
เออปล่อยเขากรงรวม
โอ้
ไว้
ครับเดี๋ยวเราก็จะดูตัวผู้ก็ได้ครับว่า
อืม
วิธีดูตรงไหนนะพ่อดูตรงสนับปีกใช่ไหมครับ
ดูตรงสลับปีกมันจะแน่นห้นากว่ากันขา
โอ
ใหญ่เล็บยาว
อืม
เล็บใหญ่ มันจะแตกต่างกัน
ครับอันนี้คือพ่อใช้ดูตรงนี้เป๊ะไหมครับเป๊ะไหม
ส่วนมากก็80
80% ขึ้น
เออ
โอ้มันก็ถ้า80%ขึ้นมันก็ได้แล้วครับเนี่ยมันก็ได้แล้ว
อืม
ครับ เอาทีนี้มียาดีไหมครับยานกคึกหรือว่ายาแก้โรคอย่างเงี้ยครับมีสูตรคุณพ่อเวลานกป่วยนกอะไร มียาดีไหมครับที่จะรักษา
มีก็สมุนไพรพื้นบ้านเรานี่แหละ
มีอะไรบ้างครับคุณพ่อ
ไส้เดือนว่า ปูบ้างอ่ะ
ไส้เดือนแก้อะไรครับไส้เดือนพ่อ
ส่วนมากนกนี่มันจะเป็นสิว
โอ้นกป่วยจะเป็นสิว
เออเขาจะเรียกเป็นสิว
ครับ
ตามันจะเปียก
จับตาเปียก ครับ แล้วทีนี้ไส้เดือนนี่มันเกี่ยวอะไรยังไงครับนี่ให้
ไม่รู้แต่มันเขาบอกมันเป็นยามันเป็นยาแก้ของมัน
พ่อเคยให้กินอยู่เนาะ
ให้กินประจำ
แก้แต่ว่าคือนกเป็นสิวใช่ไหมเขาให้กินใช่ไหมครับหรือยังไงครับ
ให้ เออมันก็เป็นอย่างเดียวนะนกไม่มีอย่างอื่นมีอย่างเดียว
ไม่มีอย่างอื่น
มีอย่างเดียว
อืม
มีสิว
มีไส้เดือนแล้วนะอีกนะพ่อเมื่อกี้มีไส้เดือน
มันปู
มันปูนา
เออมันปูนาที่เหลืองๆอ่ะ
ครับ อ่า
แกะแล้วก็มากรอกปากมันเลย
โอ้แก่แล้วก็เอามาป้อนเลย
ว่อนเลย
ครับอย่างอื่นแล้วครับมีไหม
ไม่มี
หมดแล้ว
มีแค่นี้
อืมครับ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 
ถ้าพวกนี้ไม่หายก็ตายแต่ส่วนมากมันจะรอด
อืม
ไม่ค่อยตายหรอก
ครับ ระหว่างไส้เดือนกับมันปูนาอันไหนเด็ดกว่ากันครับอันไหนเป็นยาดีกว่ากันหรือว่าเท่าๆกัน
เท่าๆกันประมาณเท่าๆกัน
เท่าๆกันเลยใช่ไหมครับ อืม ครับอันนี้คือสูตร ยา นะครับ ทีนี้ลายสนับปีกนี่ มันเกี่ยวไหมครับนกตัวไหนจะน่าเลี้ยงหรือไม่น่าเลี้ยงนี่สนับปีก
เกี่ยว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  เกี่ยว
อืม
ถ้าสลับปีกห่างๆมันเลี้ยงไม่ขึ้น เลี้ยงไม่ขัน
ครับ มันเลี้ยงไม่ขึ้นนี่หมายถึงว่ามันไม่ค่อย
มันไม่ขัน มันเอาไปต่อไม่ได้
มันทำนกต่อไม่ได้
ทำลูกต่อไม่ได้
อืมต้องถี่เลยครับอย่างนั้น
ต้องถี่ต้องแน่น ขาก็ใหญ่เล็บก็จะยาว
ขาใหญ่เล็บยาว
เล็บยาวเล็บ
ลายคอแล้วครับเกี่ยวไหมลายคอ
ลายคอ ลายคอมันก็จะคล้ายๆกันละมันก็จะแน่นแน่นกว่ากัน
โอ้ให้มันแน่นให้มันแน่นเหมือนสนับปีก
มันจะ แต่เสียงนี้อยู่ที่คนชอบ บางคนก็ชอบเสียงเล็กบางคนก็ชอบเสียงใหญ่
โอ้ไม่เกี่ยวกันใช่ไหมครับเสียงนี่
ไม่เกี่ยว
อืม ครับผม ส่วนตัวเราคุณพ่อชอบเสียงไหนครับ หรือทุกเสียง
ชอบทุกเสียงเสียงใหญ่เอาไว้ฟัง
ชอบทุกเสียง ฮะ
เสียงใหญ่เอาไว้ฟังบ้านส่วนมาก
เอ้า ทำไมไม่เอาไปต่อล่ะครับยังไง
มันไม่ค่อยหมาน มันนกป่ามันจะกลัวส่วนมากมันจะกลัว
อ๋อ
เสียงใหญ่ มันชอบสู้เสียงเล็ก
แล้วเสียงไหนทำนกต่อดีที่สุดพ่อว่าสูตรพ่อ
เสียงกลางๆเสียงเล็กๆพวกนี้แหละแต่คนไม่ชอบฟังแต่มันจะต่อดี
โอ้หมายถึงว่าพวกเสียงเล็กนี่เราเอาไปต่อเราไม่ต้องฟังอยู่บ้าน
เออ
ครับหรือ
เอาไปต่อ
ถ้าเป็นเสียงใหญ่คือเอาไว้ฟังอยู่บ้านอย่างนี้นะครับ
เอาไว้ฟังบ้านเอาไปต่อก็ได้แต่มันไม่ค่อยหมาน
อื
มันไม่ค่อยได้
ม อันนี้พ่อลองมาแล้วใช่ไหมนี่หรือว่ายังไงครับ
ลองมาแล้ว ทุกเซียนเขาก็พูดคล้ายๆกันหมดเลย
อืม
คือนกป่ามันจะกลัวเสียงใหญ่
ครับ แต่ว่าตอนที่ผมฟังอยู่ตอนนี้คือส่วนมากมีแต่เสียงเล็กเสียงเล็กเสียงกลางถ้าส่วนใหญ่นะครับตามที่ได้ยินที่นกคุณพ่อขันอยู่
เสียงเล็กเสียงกลาง มีเสียงใหญ่อยู่สองตัวสามตัวนี่แหละ
นะครับตรงเนี้ย ครับทีนี้นกป่าแถวนี้หรือว่านกป่าแถวไหนครับที่คุณพ่อไปเอามาเนี่ยครับ
นกแถวนี้แหละ
นกแถวนี้เลยใช่ไหมครับอืม
มากแถวนี้แหละ
ครับ มีนกแปลกๆไหมพ่อนกแบบว่าสีแปลกๆขันแปลกๆอย่างเงี้ยมีไหมครับอยู่นี่
ไม่ค่อยมีหรอกไม่มี
ไม่มีใช่ไหมครับมีแต่ปกติทั่วไป
ปกติขันธรรมดาทั่วไป
อืม ครับนี่ครับฟังนะครับเสียงมีแต่นกเสียงเล็กซะส่วนใหญ่เล็กไปกลางบ้างนะครับ เสียงกลางอย่างเงี้ยเนาะ ครับเสียงใหญ่มีกี่ตัวนะพ่อสองใช่ไหมครับเมื่อกี้เนี่ยพ่อพูดเนาะ
สามตัว
สามตัว
สามตัวสี่ตัวนี่แหละ
อันนี้เลี้ยงไว้ฟังหรือว่าเลี้ยง
ก็เอาไปต่ออยู่
<laughs> ไปต่ออยู่
แต่มันไม่ค่อยหมาน ก็เอาไปต่อเหมือนกันแหละ
อ๋อ ครับ
ก็เอาไปดูมันเล่นเสียงใหญ่มันเล่นดูเล่นกับนกป่าดูมัน
ครับ อืมเอาทีนี้ถามหน่อยระหว่างเสียงเล็กเสียงกลางเสียงใหญ่นี่ อันไหนทำนกต่อนี่เอาดีที่สุดเอา100%เลยอ่ะ พ่อ
ส่วนมากก็เสียงกลางเสียงเล็กนี่แหละ
โอ้เสียงกลางเสียงเล็กให้สองเสียงนี้ ครับผม
มันจะต่อดี นกป่าไม่ค่อยกลัว
อืม ครับผมครับผม ก็อันนี้ก็ความรู้นะครับที่ คุณพ่อวัดนี่ได้ มอบให้นะครับก็ต้องขอบคุณท่านนะครับเดี๋ยวคลิปที่2นะครับเราจะไปดูนก นะครับนกต่อของท่านนะครับแล้วก็วิธีดูสนับปีกว่านกตัวไหนตัวผู้นะครับแบบไหนตัวเมียนะครับซึ่งนกตัวผู้ตัวเมียนี่ดูยากเนาะคุณพ่อเนาะดูยากมาก ครับ
ถ้าคนไม่อยู่ประจำมันจะไม่ค่อยรู้เรื่อง
โอ้ครับผมครับผม
ต้องเรียนรู้มันอยู่
ครับผมครับผมอ้าว
อยู่กับมันถึงจะรู้
ครับก็เอาไว้ประมาณนี้สำหรับคลิปแรกนะครับก็เช่นเคยนะครับผมฝากกดแชร์กดไลค์นะเพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆนะครับที่มีสาระนะครับมาฝากให้พี่น้องกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับผมกับพ่อวัดนะครับผมไปก่อนครับคุณพ่อวัดสวัสดีครับผม
ครับ